สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะแม่บ้านเยอรมัน วันนี้ใจ เข้าครัวทำเมนูอาหารสไตล์แม่บ้านเยอรมัน ใจนึ่งปลากับผักรวมนะ เราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกใจก็จะแล่เนื้อปลาเอาเฉพาะส่วนเนื้อ หรือเพื่อนๆจะใช้นึ่งทั้งตัวก็ได้นะ ไม่เป็นไร แต่จะใช้เวลานึ่งนานกว่าที่ใจนึ่งเป็นแบบเนื้ออย่างเดียวนะ จากนั้นใจก็จะทาน้ำมันลงไปในกระทะ แล้วก็ใส่ผักเราลงไป เพื่อนๆสามารถเลือกผักตามใจชอบนะคะ ที่มีอยู่ แต่ส่วนของใจใจก็จะใช้ผักกาดขาว ซาลารี่ ผักชี แครอท ต้นหอม แล้วก็ใจก็จะวางเนื้อปลาทับลงไปในส่วนของผัก ใจก็จะโรยเกลือบนเนื้อปลาเราเล็กน้อย แล้วก็ใส่ผักที่เหลือเราลงไป จากนั้นใจก็จะโรยเกลือลงบนเนื้อผักเรานะ เพื่อที่จะให้มีรสชาติเล็กน้อย เมื่อใจโรยเกลือเสร็จแล้วใจก็จะเติมน้ำลงไปเล็กน้อย เพื่อที่กระทะเราจะได้ไม่ไหม้นะ ผักที่อยู่ด้านล่างจะได้ไม่ไหม้ จากนั้นใจก็จะปิดฝาตั้งไฟอ่อน ใช้เวลาในการนึ่ง 30 นาที ในระหว่างที่เรารอปลาสุกนะ เราก็มาทำส่วนน้ำของน้ำจิ้มกัน ใจก็มีพริกสดกระเทียม ผักชี เพื่อนๆสามารถใช้รากผักชีได้นะ แต่ของใจไม่มีรากผักชี และใจก็เติมน้ำมะนาวลงไป น้ำตาลทรายแดง ที่เห็นอยู่เป็นก้อนๆก็เป็นน้ำมะนาวที่ใจทำแช่แข็งไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เพื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่เห็นนะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ย้อนหลังได้ วิธีทำน้ำเก็บน้ำมะนาวนะคะ จากนั้นใจก็ปรุงรส น้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็เสร็จเรียบร้อย มาดูของส่วนของเนื้อปลาที่เรานึ่งไว้ 30 นาที เนื้อปลาเราก็สุกเรียบร้อย ใจหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ